สวัสดีครับ อี พี นี้เรามาเล่นป้าพิษกันครับ ตอนนี้เราก็มาสตาร์ทกันที่ราวที่สี่เลยนะ ประมาณนั้น เพราะว่าผมลืมกดอัดคลิปตอนเริ่มเกมครับ ราวที่สาม ก็ตอนนี้มากับคุณโมทาโร่ครับ แล้วก็คุณอารามก๊อต แล้วก็คุณเพอร์เฟกครับ ตีปีศาจครับที่ชอบมาตบผมทุกที แล้วก็อ่าผมเลือกสมุด อัพ skill มาครับ อัพเลเวลของ skill มา เพื่อมา เจอพิษ skill rare อะไรเงี้ย ให้มันซิ่งซิ่งก่อนช่วงแรก แล้วก็ผมได้ P Battle Poison มาครับ ขั้นหนึ่ง ก็ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วเดี๋ยวเราอัพพิษให้เป็นสองดาว จะได้ P Battle Poison ขั้นสองครับ ก็เจอป้าพิษด้วยกันแต่ว่าตอนอันนี้เขาเล่นเป็นสายเก็บเงินครับ ก็น่าจะชนะสบายสบาย อธิบาย skill ครับของป้าพิษก็คือ passive ครับ พิษของของป้าเนี่ยจะแรงขึ้น สิบ บวกกับเลเวลของตัวละครครับ ก็ ก็คือถ้าเลเวลเยอะมันพิษก็จะแรงขึ้นแหละ ต่อให้เราแปะแค่หนึ่งเราก็จะได้ damage พิษแรงๆอะไรเงี้ย ฉะนั้นตอนที่จะเล่นอ่ะ ต้องต้องรีบหยิบพวกแบบ skill ที่มันแปะพิษได้ถูกๆอ่ะ persistent persistent poison อะไรเงี้ย จะได้ใช้คุ้มที่สุด แต่ผมหาไม่เจอไงผมก็เลยหยิบพวกแบบตีแล้วติดติดพิษมาอะไรเงี้ย ให้มันพอได้ติดพิษบ้าง แล้วผมหยิบเป็น Healing Gem มาครับ เป็นสายยื้อครับ อันนี้มีทั้ง heal ทั้งโล่ พิษเราจะค่อนข้างเบาครับ อ่า แล้วก็ได้ skill พิษมาครบแล้ว แล้วก็เป็น P Battle Poison ครับ เอาให้ damage ต้นเกมเราอะแรงๆไปก่อน เขาน่าจะยังฮิวกันไม่ทันครับ ช่วงแรก แล้วก็ผมวางแผนคร่าวๆว่าผมไม่ได้ไปสายพิษจ๋าๆนะ แต่ผมจะไปสายน้ำแข็ง จ๋าๆนะตาเนี้ย แต่อาจจะไม่สุดเท่า ลิทคิง เพราะว่าเขาเป็นสายฟูลน้ำแข็งอยู่ละ แล้วคุณอารามก๊อตเป็นสายกล้องครับ น่าจะ น่าจะเป็นแบบตาแรกๆที่มาลองใช้กล้อง มันก็เลย ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวแอคไง มันเหมาะกับพวก สายที่ต้องการ skill หลากหลายอะไรเงี้ย
There was once a day that I would pray for you.
ช่วงแรกเราก็จะได้เปรียบครับ ถ้าเราการซิ่งตอนช่วงแรกมันมีข้อดีที่ว่าเราจะมีโอกาสชนะเยอะเราก็จะเสียเลือดน้อยลง แล้ว Attack พิษเราไม่ต้องการละ อย่างที่บอกผมต้องการไปสายน้ำแข็งครับ ก็ขอเพิ่มโล่นิดหน่อยเอามาช่วยกัน เพราะว่าไม่มีอะไรช่วยกันผมได้เลย ตอนนี้สายคีค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยก่อน แล้วก็เลือดผมยังเต็มเลยยังไม่จำเป็นต้องรีบ refresh และมากับคุณมาเจอคุณโมทาโร่ครับ เป็นสายเป็น snipe สายคีนำครับ น่าจะเป็นสไตล์ chain attack อะแบบว่าทำคีเยอะๆ แล้วก็ทำ skill ให้หลากหลายอะไรเงี้ยครับ ให้มัน combo กันอะซึ่งทางเดียวที่เราจะชนะเขาได้คือเราต้องปิดเขาให้ไวครับ อาจจะต้องหาเกาะแตกมาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเกาะเยอะเกินแล้วเราจะปิดเขาไม่ไหว ผมเลือกเป็นฟีดคีครับ เอาน้ำแข็ง ตอนนี้เน้นไปที่น้ำแข็งกับพิษก่อน ลังเลระหว่าง Poison Healing กับ Natural Healing ครับ เลือกเป็นพิษครับ ต้องการพิษขึ้นสามดาวก่อนหรือเปล่าครับ Freeze Damage ยังไม่ต้องการครับ ไม่ไม่เน้น damage จากตัว Freeze Damage ครับ เน้นจากสถานะครับตอนนี้ อ่า ตอนนี้ผมพยายามขึ้นพิษให้ขึ้นเป็นสามดาวก่อนนะ จะได้มีโอกาสเวลาเราเราไปหา skill อื่นอะไรเงี้ย มันมีโอกาสออก skill ทองไง อือหือ แล้วเขา ulti มาติดคีครับ ต้องยอมเลย ถ้าติดคีมาเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เรามี Healing Gem ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆฮิวขึ้นมา ถ้าเรายังไม่แพ้บ่อยๆนะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking across the room. Damn, what a hell of
แล้วเลือกเป็น Poison Healing ครับ แล้วก็เป็น Attack Mid ครับ แล้วก็เพิ่มน้ำแข็ง สายโล่ ulti อาจจะแวะไปสาย ulti หรือเปล่าครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจครับ แต่ว่าหลักๆคือพิษกับน้ำแข็งก่อนครับตอนนี้ แล้วก็ refresh ครับ เพื่อจะเอา Healing Gem แล้วเจอ skill Freeze Poison ที่สำคัญของเรา เราก็หยิบเลยครับ วนมาเจอแพนด้าครับ ที่เราเจอกันตาแรก แต่ว่าผมไม่ได้อัดไว้ครับ เป็นสาย heal chain ครับ โอ้โห แล้ว damage แน่นมากครับแพนด้า
You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
ตอนนี้คนเล่นสไตล์ chain damage กันค่อนข้างเยอะครับ ก็เน้นไปที่ skill combo กันครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคีแหละ ต้องมีคีแต่ว่าแพนด้าก็ไม่จำเป็นต้องมีคีก็ได้แค่ฮิวล้วนๆเขาก็ทำได้ครับ เดี๋ยวผม refresh แล้วมาเจอ skill Freeze Poison ขั้นเต็มครับ ขั้นห้า ผมสามารถไปน้ำแข็งได้สุดตัวแล้ว ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ผมจะต้องเจอใครในรอบถัดไปครับ ผมก็เลยสามารถคำนวณได้ว่าผมจะใส่สุดหรือว่าจะพอก่อนประมาณนี้ครับ ซึ่งผมวนมาเจอกับสาย ulti ครับ ผมว่าผมน่าจะเอาเขาลงสบายๆนะ เพราะว่าเขายังไม่มีแบบว่า ulti ทองอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่เร่งซื้อ P Battle Feed อะไรเงี้ยครับ แต่ผมคำนวณผิด ฮิวเขาแรงจัดนะครับ ปลาพิษมันจะแพ้ พวกพิษมันจะแพ้ฮิวอย่างนี้แหละ มันจะเอา มันเอาไม่ลงไง เอาลงไม่สุด แล้วตอนนี้ผมเสียเลือดเยอะ กำลังลังเลว่าจะไปไปสายบูหรือสายฮิวครับ อ่าแล้ว Healing Gem ชิ้นที่สองมาครับ ตอนนี้ผมก็ตอนที่เลือกมาก็คือ ผมปล่อยจอยนะ ผมไม่คิดว่าผมจะเป็นที่หนึ่งละ ผมก็กะฮิวว่าเอา top top สี่เอาที่สองได้ก็ยังดีเลยครับ ก็เลยเป็นเซตซอมบี้อย่างเงี้ยครับ ตอนแรกมาไม่ได้กะเล่นซอมบี้หรอก ก็หยิบหยิบมาซิ่งๆแหละ กะมาได้เปรียบช่วงต้นเกมครับ แล้วก็ตอนนี้เราวางแผนไปที่สาย ulti ครับ ถ้าเราถ้าพิษกับน้ำแข็งเราปิดชุดแรกเราไม่ได้ เอ้ยปิดเขาไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมไปโยน ulti รัวๆช่วยทำ damage ดีกว่า ตอนนี้เราแปลงร่างเป็นซอมบี้แล้วครับ เราจะสามารถ heal heal สามได้ทุก turn แล้วก็พยายามคำนวณให้ให้ดีให้ชนะอะไรเงี้ยครับ เราจะได้ประหยัดจะได้ save เลือดเรา แล้วก็ได้ heal ขึ้นมาเรื่อยๆทุก turn นะปาพิษเขาเริ่มแล้วครับ เริ่มซื้อของละ เจอเป็นสายน้ำแข็งครับ แต่ว่าพิษเขายังน้อยครับ แล้ว skill Freezing Poison ของอยู่ที่เราเยอะด้วยครับ เรียบร้อยครับ เกือบไปครับ ถ้าเขาจบ ถ้าเราจบเขาช้ากว่านี้แล้ว ulti เขาติดคีย์เราอาจจะร่วงแทนครับ ตอนนี้ สอง พี เราขั้นสองแล้ว ก็เลือกเป็น Energy Ultimate ครับ แล้วก็รีเซ็ตให้ครบสามครับ แล้วได้ P Battle Feed ขั้นสามครับ อ่า ไป ulti ต่อ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยก่อนครับ อ่า แล้วซื้อเลยครับ เป็น Energy Regen แล้วได้ P Battle Poison ขั้นสามเหมือนกันครับ แก๊ง P เราเต็มละ ก็เดี๋ยวทำรีบทำน้ำแข็งให้ขึ้นสามดาวครับ เผื่อ skill ทองจะมาตอนเรา refresh หา skill ulti อะไรเงี้ย แล้วป้าพิษครับ เขายื้อมานาน โอ้โห โดนสอง P แบบขั้นเต็มของเราสาม สามดอกเท่านั้นครับ ร่วงเลย ของเขายังไม่เต็มขั้นสองอยู่ แล้ว refresh ต่อครับ เอาเลือด แล้วก็เป็นเลือกเป็น ควรจริงๆควรซื้อ Freeze Antidote นะ เพราะว่า freeze damage เราไม่ได้ใช้ อ่า เลือกเป็น Freeze Antidote ครับ แล้วก็ฮิวไม่เอาแล้วครับ ไม่ขอไปสุด ไม่ซิ่งก็ซีครับตอนนี้ แล้วก็ฮิวครบแล้วสาม refresh สามทีครับ ได้ฮิวบวกสาม เลือดจะเต็มแล้วครับ รอบนี้เจอคุณอารามก๊อตครับ หยิบ อ่า เขาหยิบ rocket มาครับ เอามายื้อชีวิตแล้วครับตอนนี้ โอ้โห แต่ damage เขา combo ครับ มาเป็น chain combo เหมือนกันครับ อารมณ์ประมาณสายคีกับปาโลครับตอนนี้ ยังดีครับ damage ไม่แรงมากครับ ยังพอฮิวได้อยู่ refresh กันต่อครับ เจอพวกสายคีเยอะก็ต้านคีสายตี Attack Mid ครับ แล้วก็เก็บน้ำแข็งเพิ่มครับ ขอ base shield อีกหนึ่ง อ่า แล้ว Poison Burst มาจริงๆครับ แล้ว refresh ให้ครบครับ โอ้ เสียดายต้านคีนะ น่าซื้อเหมือนกัน แล้วก็ต้านฮิวไปครับ ตอนนี้เราแพ้ เราแพ้พวกฮิวพวกโล่นะผมว่า เลือกเป็น Persistent Freeze ครับ ให้น้ำแข็งขึ้นเป็นสามดาว เจอคุณโมทาโร่ครับ ซึ่งขี่เข้าไปสุดแล้ว แต่ว่าเรามี อ่า เรามีน้ำแข็งกับพิษครับทำให้ damage เขายังลอยมาหาเราช้า ทำให้เขาติด chain combo ช้าลงครับ ก็เกือบไปเหมือนกันนะ ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดนึงเขาจะทำ damage ได้สุดอะ
We like all the same tracks, listen all
แล้วไปใส่ ulti กันต่อครับ แล้วก็ขอแวะ Persistent Venom ครับ skill ที่ป้าพิษควรรีบหาให้ไวที่สุด ซึ่งผมมาแทบจะตอนสุดท้ายเลย refresh กันต่อครับ ตอนนี้น้ำแข็งเราสามดาวแล้ว แล้วผมเช็คดูใครเล่นคีกันเยอะไหมครับ ซึ่งจากที่เห็นก็เยอะครับ แล้วซื้อ skill ulti ต่อครับ แล้ว refresh ให้ครบ ได้เลือดเต็มละ สามสิบละ แล้วคี defense ก็มาครับ รอบนี้เจอกับคุณเพอร์เฟกครับ เป็นสาย Attack ติดคี ulti ติดคีได้อะไรเงี้ยครับ อ่า ซึ่งเขาน่าจะแพ้ทางแล้วเขาซิ่งนะครับ เขาไปสุดเลยว่าเขาต้องชนะเท่านั้นครับ สาม item ของเขา แต่เผอิญว่า damage เราแรงมากครับ ไอ้แก๊ง สอง พี ของเราเนี่ย ผมไม่ต้อง refresh เพื่อเอา heal แล้วนะเลือดผมยังเต็มอยู่ แล้วก็อาจจะครับ อาจจะเก็บดอกเบี้ยหรือเปล่า น่าจะยังไม่รีบซื้อคี defense ครับ อ้าวแล้วไม่ซื้อเลย โอ้โห เสียดายจัด เลือกเป็นต้านฟีดครับ เพราะว่าเราใกล้จะเจอกับลิชคิงแล้วครับ แล้วก็เป็น ulti พิษครับ อัน skill แล ulti เรามา อ๋อ แล้วเจอแพนด้าสาย heal ครับ แล้วเราปิดเขาไม่ทันนะครับ
Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same
ตอนนี้เราสู้แพนด้ายากจัดเลยครับ แล้วคุณเพอร์เฟกโดนคุณโมทาโร่ดับฝันไปแล้วครับ ก็เลือกเป็น Energy Ultimate ครับ หวังว่าผมจะได้ skill ulti ทองมา จะได้ ได้ใช้ skill ไอ Energy Ultimate ครับ อ่า เราต้องเก็บดอกเบี้ยครับ ตอนนี้เก็บดอกเบี้ยไว้ก่อน อย่างน้อยก็ได้สักสามสิบ ชาร์จดอทไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ครับ skill ก็ refresh ครบแล้ว อ่า healing game ก็ refresh ครบแล้ว ได้เลือดครบละ อย่างดีครับ เราได้เลือดมาเรื่อยๆครับ ผัดแพ้ผัดชนะอะไรอย่างเงี้ย มาเจอกับ Frost Ranger ครับ ulti ขั้น ขั้นสี่แล้ว อือหือ skill เขาก็เป็นสาย chain combo ครับกึ่ง ulti ไม่ใช่ดิ สาย ulti กึ่ง combo แล้ว damage เจ็ดเลยครับ damage หนักมาก ผม refresh ก่อนครับ ยังคอยไปแวะเบสชิลบ้างครับ แล้วก็เป็น Energy Cost เอ้า ไม่เอา Energy Cost ซะงั้น งั้นก็หวังแค่ว่าให้ให้เขาโดนเก็บไปก่อนครับ แล้ว stun ultimate ครับ หยิบปุ๊บเพื่อขึ้นสามดาวพอดี แล้วก็ Attack Mid ครับ ไว้สู้สำหรับสาย Attack แล้วก็เก็บดอกเบี้ยได้ครับ Healing ครบแล้ว ชาร์จคีนี่ซื้อไปก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรครับ อ่าแล้ว Lich King คนนี้เป็นมี Frost Nova นะครับ เออเรียบร้อยครับ โดนเราดับฝันไปแล้วอีกหนึ่ง ตอนนี้โชคดีนะที่ Poison Burst มาไว ตอนนี้ติด top สี่แล้วครับ ซอมบี้เรา ก็ refresh เอาเลือดไปก่อนครับตอนนี้ จะไปสายอะไรค่อยคิดอีกทีครับ เลือกเป็นจะทำพิษสี่ดาวก่อนครับ ตอนนี้ จากที่ดูละ หวังว่าครับ หวังว่า skill ทองของน้ำแข็งกับ ulti จะขึ้นมาให้ซื้อครับ น่าจะทำการันตีน่าจะยากไปหน่อยนะ อีกไกลเลย ตอนนี้เดี๋ยวทำพิษสี่ดาวก่อน เจอกับคุณโมทาโร่ครับ สาย chain skill ครับ โอ้โห เราน้ำโล่เขาค่อนข้างหนาเลยครับ skill คีโร่แบบเต็มๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราแพนด้ากับ ฟอร์เรนเจอร์ครับ ฟอเรสเรนเจอร์จะสู้ จะแตกพ่ายหรือไม่ครับ ผมว่าแพนด้าน่าชนะหรือเปล่า อ่า ไม่ชนะครับ ยังอยู่กันสี่คนต่อครับ ไม่เป็นไรครับผมฮิวสู้เรื่อยๆครับผมเราเป็นซอมบี้อยู่แล้ว ก็ตอนนี้ขึ้นเป็นสาย ผสมกันครับ ulti กับคีเอย ulti กับพิษครับ แล้ว โชคดีครับ ฟอนโนวามาพอดีครับ อ่า แล้วผม refresh หนึ่งทีครับ เลือกเป็นต้านพิษสักหน่อยครับ เดี๋ยวจะซื้อต้านฮิวไปเคาน์เตอร์แพนด้าสักหน่อยนะ เราเอาเขาไม่ลง แต่ตอนนี้เรามีฟอสโนวาแล้วด้วยเราโชคดีครับมาไวเหมือนกัน ก็ช่วยเร่ง damage ให้เราได้ไวขึ้นครับ อ่าเนี่ยเรียบร้อยไป จริงๆมันเขาอาจจะฮิวคืนทันแหละ ถ้าเราไม่มีฟอนโนวา แต่มันจะมี damage เติมเข้ามาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วเป็นต้านฮิวครับ แล้วเดี๋ยวไปหาพิษให้ครบ refresh ให้ครบก่อนครับ แล้วก็ ต้องการพิษอีกสอง แต่ว่าเงินเหลืออยู่ร้อยเก้าสิบครับ ไม่น่าจะทำได้ โอ้ แล้วโชคดีอีกแล้วครับ ulti ทองมาตอนที่ยัง skill ยังน้อยๆครับ ไม่ต้องการันตีเยอะครับ แล้วเรายังสู้แพนด้าไม่ค่อยได้ครับ ฮิวเขาค่อนข้างแรง เราเอาเขาไม่ลงครับตอนนี้ แต่ยังพอมีเวลาครับ เลือดเรามีเยอะ คุณโมทาโร่ไปแพ้นักโนแสนติครับ น่าจะโดน stun จน chain ไม่ทัน อ่า พิษสองดาวกันต่อ อีก เอ้ย ให้ครบสี่ดาวครับ แล้วก็พอแล้วครับพิษ ไปต้านโล่ครับ เอาไม่ ไม่ต้านครับ ฮิวให้ครบก่อน ตอนนี้ทางเลือกเราคือเพิ่ม น้ำแข็งให้ขึ้นเป็นสี่ดาวครับ หรือไม่ก็ไปขึ้นสายหลบ เพื่อเผื่อจะหลบพวก skill chain ของเขาได้ครับ แล้วเปิดมาครับ เราแจกพิษหนักๆไปก่อนครับ ชุดแรกเรียบร้อยครับ ข้อดีของ skill ulti ทองคือทำให้ป้าพิษแจกพิษได้แรงมากๆครับ พอพิษมันมันสูงมากๆใช่ไหมแล้วเขาทำ damage เราแรงๆอ่ะทำให้เรา แปะอ่า Poison Burst อ่ะแล้วก็มันจะรวมกับพิษเดิมอะไรเงี้ยมันก็เลยแรงเวอร์ครับ แล้วคุณโมทาโร่ แตกพ่ายไปแล้วครับ ผมไม่ต้องไม่ต้อง attack mid ละ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นสาย สาย skill กันละอีกสองคน ก็เก็บดอกเบี้ยไปก่อนครับ ชิลครับเลือดเหลือเยอะ โอ้แล้วแจกพิษอย่างแรงครับ นี่เรียบร้อยอ่ะ double kill ไปเลยครับ สายยื้อเลือดครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า damage ที่ทำได้ skill เป็นยังไงครับ ก็มีแก๊งสองพีของเราครับ แล้วก็โชคดีครับ ได้ skill ทองครบทุกสายที่เราตั้งใจจะเล่นเลยครับ ก็เลยชนะมาได้ครับ